สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านสระอิไม่มีขีดกันนะคะ เปิดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ไทยเลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด ไทยมี สอง กับ เจ็ด นะคะ เด็กๆชี้ในวงกลมค่ะ สระอิไม่มีขีด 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 อ่านว่าอิ ตอเต่าตอใส่สระอิ สะกดว่า ตอ อิ ติ บรรทัดล่างนะคะ บอใบไม้บอใส่สระอิ สะกดว่า บอ อิ บิ มาดูที่ภาพแรกเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพนักเรียนคนหนึ่งค่ะ กับคุณครูนะคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ ตอเต่าตอใส่สระอิค่ะ ตอ อิ ติ ตอ อิ ติ คุณครูคนนี้นะคะกำลังตินักเรียนอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพซาลาเปานี่นาข้างล่างนะคะ บอใบไม้บอใส่สระอิค่ะ บออิบิ บออิบิ เขากำลังบิไส้ซาลาเปาออกมานะคะ ต่อไปค่ะ ลอลิงลอใส่สระอิค่ะ ลออิลิ ลออิลิ ถ้วยนี้นะคะเป็นยังไงคะ มีแตกออกมาหน่อยนึงนะคะ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านคำ จอจานจอใส่สระอิค่ะ จออิจิ จออิจิ เลื่อนมือถัดไปนะคะ ดอเด็กดอใส่สระอิค่ะ ดออิดิ ดออิดิ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ ผอพึ่งผอใส่สระอิค่ะผออิผิ ผออิผิ เลื่อนมือถัดไปนะคะ สอเสือสอใส่สระอิค่ะ สออิสิ สออิสิ ต่อไปนะคะ คอควายคอใส่สระอิค่ะ คออิคิ คออิคิ ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ค่ะ ชอช้างชอใส่สระอิค่ะ ชออิชิ ชออิชิ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ นอหนูนอใส่สระอิค่ะ นออินิ นออินิ เลื่อนมือถัดไปนะคะ ทอทหารทอใส่สระอิค่ะ ทออิทิ ทออิทิ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ พอพานพอใส่สระอิค่ะ พออิพิ พออิพิ ต่อไปนะคะ วอแหวนวอใส่สระอิค่ะ วออิวิ วออิวิ ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้นะคะ บอใบไม้บอใส่สระอิค่ะ บออิบิ บออิบิ ตัวถัดมานะคะ ดอเด็กดอใส่สระอาราข้างค่ะ ดออาดา ดออาดา อ่านรวมกันนะคะ บิดา บิดานะคะ คือคุณพ่อนั่นเองค่ะ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ กอไก่กอใส่สระอะมีสองหัวค่ะ กออะกะ กออะกะ ต่อไปนะคะ ทอทหารทอใส่สระอิค่ะ ทออิทิ ทออิทิ อ่านรวมกันนะคะ กะทิ ต่อไปค่ะ มอม้ามอใส่สระอะมีสองหัวค่ะ มออะมะ มออะมะ ต่อไปนะคะ ลอลิงลอใส่สระอิค่ะ ลออิลิ ลออิลิ อ่านรวมกันนะคะ มะลิ ฝึกอ่านประโยค ภาพนี้นะคะ มีเด็กผู้หญิงค่ะ แล้วก็เด็กผู้ชายสองคนนะคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ ปอปาปอใส่สระอิค่ะ ปออิปิ ต่อไปนะคะ ยอยักษ์ยอใส่สระอะมีสองหัวค่ะ ยออะยะ ต่อไปนะคะ ดอเด็กดอใส่สระอูค่ะ ดออูดู ต่อไปค่ะ นอหนูนอใส่สระอาค่ะ นออานา ต่อไปค่ะ ลอจุฬาใส่สระอิค่ะ ลออิลิ ต่อไปนะคะ กอไก่กอใส่สระอาค่ะ กออากา อ่านรวมกันนะคะ ปิยะ ดูนาฬิกา บรรทัดต่อไปค่ะ ปอปาปอใส่สระอีอีกแล้วค่ะ ปออีปี ต่อไปค่ะ ยอยักษ์ยอใส่สระอะมีสองหัวค่ะ ยออะยะ ต่อไปนะคะ พอพานพอใส่สระอาค่ะ พออาพา ต่อไปนะคะ ทอทงทอใส่สระอีค่ะ ทออีทิ ต่อไปนะคะ ดอเด็กดอใส่สระอาค่ะ ดออาดา เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ มอม้ามอใส่สระอาค่ะ มออามา ต่อไปนะคะ หอหีบหอใส่สระอาค่ะ หออาหา เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ บอใบไม้บอใส่สระอีค่ะ บออีบี เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ ดอเด็กดอใส่สระอาค่ะ ดออาดา อ่านรวมกันนะคะ ปิยะ พาธิดา มาหา บิดา ปิยะนะคะคือคนนี้แน่เลยค่ะ พาน้องธิดานะคะ มาหาบิดาก็คือคุณพ่อนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ